ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะครับ ก็จำนวน3 ไร่ ที่หว่านไว้ จำวันที่บ่ได้แล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังงาม อาจ จะที่นะครับ โอ้ตอนแรกก็เพื่อไว้อยู่ยันการเกิด บ่ดีนะครับ เพราะมันมีน้ำมาขังน้ำ ยันน้ำท่วมตายนะครับตอนนี้ถือว่าเกิดดีมากๆเลย แล้วก็เอาแถว รอนี่มีเห็ดขมนะครับ นี่ขาวๆเห็ดยังไง กินไม่ได้ตาเบีย โอ้งามงามงามปีนี้ถือว่า ชื่นใจครับชุ่มชื่นหัวใจครับเขางามแบบนี้ อย่างน้อยก็จะได้กินข้าวแซ่บแล้ว ไม่ฟื้นมาเลยกับว่าท่านมาเก็บนะครับ มาถางออกเพราะมันบัง แดด มันมีจักดอกกะลีที่เฮ็ดนะ ไม่ฟื้นห้อนไว้ว่าท่านมาเก็บเราเนี่ย เฮ็ดในบ่หนาคือครับ แต่ป่าใหญ่ของหมู่บ้านนี่ คนแตกบ้านไปเก็บบักหลาย แวบๆ ใส่ละแวบๆ พอเห็นดอกหน่อยดอกหนึ่งแวบๆเมื่อกี้ โอ้นี่เด้ มีดอกเดียวนะครับ เห็นอยู่ข้าว โอ้ยป้าใหญ่อยากให้เห็ดละโงกออกคือเพิ่นเด้ พวกครูบาอาจารย์ในเฟซก็เจ้าปลูกป่าครับ ป่าก็เจ้าเนี่ยออกสนั่นหวั่นไหวเห็ดละโงกเห็ดป่า ของเจ้าของทา จนล่าแล้ว แต่ว่าก็สิทาต่อไปแล้ววะ เพราะว่าเห็ดขมอยู่ค่ะบ่ เห็นจักดอกดอกครับบ่มี ก่อนนะเปิ้นซ้อนตะเขานะสุดยอด